ขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในพระธรรมปัญญาจารย์นะคะ นักศาสนศาสตร์หลายท่านก็กล่าวว่าผู้เขียนอาจจะเป็นกษัตริย์ซาโลมอนนะคะ เพราะ เนื้อหาชี้ว่าเป็นกษัตริย์ซาโลมอนนะคะแต่ก็มีอีกหลายท่านก็กล่าวว่าไม่น่าจะใช่เพราะมีหลักฐานบางอย่างเขียนขึ้นหลังจากซาโลมอนเสีย ชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ผู้เขียนก็เป็นนักปราชญ์คนหนึ่ง ได้ให้ไว้กับลูกศิษย์นะคะอย่างไรก็ตามหนังสือพระธรรมปัญญาจารย์ก็ถูกรวบรวมไว้ในพระคริสตคัมภีร์นะคะเป็นคำสอนสอนให้เรารู้ว่าชีวิตมีความหมายอย่างไร ลักษณะ ชีวิตมีมุมมองหลายๆมุมมองนะคะแล้วแต่แล้วแต่มุมมองของเรานะคะถ้าเรามุมมองในแง่ดีเราก็จะมีสันติสุขในการดำเนินชีวิตแต่ถ้าเรามุมมองในแง่ไม่ดีทั้งชีวิตก็ ไม่มีความสุขเราพูดง่ายๆมันก็จะมีหลายมุมมองนะ แล้วก็จุดประสงค์ของผู้เขียนก็ประสงค์ให้เรา คือ ใช้ประสบการณ์ของมนุษย์นะคะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ของมนุษย์นะคะและในมุมมองของท่านก็จำกัดอยู่ เฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์นะคะ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่หนึ่งมีอยู่สิบแปดข้อเราค่อยๆไปกันสอนเราให้พบความหมายของชีวิตและก็ความพยายามของมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะ ถ้า ไม่มีพระเจ้าทุกสิ่งก็อนิจจังนะคะ ปัญญาจารย์ก็บอกเราเนาะในข้อที่หนึ่ง ปัญญาจารย์บอกว่าเราจะเริ่มนะคะว่าถ้อยคำของปัญญาจารย์ ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดกษัตริย์ในเยรูซาเล็มนะคะในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นคำแนะนำตัวเองนะคะว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นถ้อยคำของปัญญาจารย์นี่คำว่าปัญญาจารย์ก็มีความหมายว่าเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้นะคะเป็นตำแหน่งของท่าน ปัญญาจารย์นี่ก็คือตำแหน่งของท่านนะคะท่านก็ท่านบอกว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดซึ่งปกครองบ้านเมืองอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลนะคะ ทีนี้ในข้อที่สองก็บอกว่า ปัญญาจารย์กล่าวว่าอนิจจัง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 สารพัดอนิจจังนะคะ ปัญญาปัญญาจารย์ท่านก็เป็นคนที่ช่างสังเกตและท่านก็ใคร่ครวญพินิจพิจารณาดูชีวิตนะคะ แต่ละชีวิตและในมุมมองของท่านนะคะท่านก็มีมุมมองว่าทุกสิ่งนั้นอนิจจังนะคะ คำว่าอนิจจังก็คือหมายถึงเป็นลมหายใจเป็นลมหายใจ ไม่มีความยั่งยืนนะคะแล้วก็เปราะบางแล้วก็ว่างเปล่านะคะท่านก็สอนเราว่าความพยายามของมนุษย์บนโลกใบนี้ ทุกสิ่งที่มนุษย์ทำนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ มนุษย์ทำถ้าชีวิตปราศจากพระเจ้าแล้วหากมนุษย์ไม่มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าแล้วก็ทุกสิ่งก็จะเป็นอนิจจังนะคะก็คือสูญเปล่า ไร้ ผลไม่มีประโยชน์ทั้งสิ้นไม่มีความหมายไม่มีคุณค่านะคะถ้าปราศจากพระเจ้าก็ไม่มีอะไรเลยเพราะชีวิต ไม่มีอะไรถาวรนะคะนี่ชีวิตของเราก็จะมี ความหมายมากขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีพระเจ้านะคะและพระวจนะของพระเจ้าก็คือถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในพระคริสตคัมภีร์เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของเราเนาะจะทำให้เรามีคนมีความหมายในชีวิตและมีคุณค่าในชีวิตมองโลกในแง่ดีนะคะเมื่อเรามีพระเจ้าทุกสิ่งที่เราทำเราก็ทำเพื่อพระเจ้าชีวิตของเราก็มีคุณค่าไม่สูญเปล่านะคะแม้เราจะจากโลกนี้ไปเราก็ได้รับบำเหน็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสาม บอกเราว่าที่มนุษย์ทำงานตรากตรำกลางแดดเขาได้ประโยชน์อะไรจากงานที่เขาทำนั้นนะคะอาจารย์ก็สอนเราว่ามนุษย์ต้อง ตรากตรำทำงานหนักเพื่อสะสมสิ่งต่างๆก็เพื่อที่จะ มีชีวิตอยู่ดำรงชีวิตอยู่นะคะก็เพื่อเลี้ยงชีพเนาะแล้วก็เพื่อให้มีให้ได้มาซึ่งความสุขนะคะ มนุษย์ทำงานแต่มนุษย์ส่วนมากก็ไม่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเนาะพูดง่ายๆ จึงไม่มีความหมาย ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าเพราะในที่สุดมนุษย์ก็ต้องตายนะคะพวกเขาก็ต้องตายและสูญ เสียทุกสิ่งทุกอย่างไปนะคะโดยที่ดำเนินชีวิตที่ไม่มีความหมายในชีวิตพูดได้ง่ายแต่ชีวิตของเราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่นะคะเราก็มีจะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนนะคะเมื่อเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้างานที่เราทำเราก็ทำเพื่อพระเจ้าให้พระเจ้า พูดง่ายๆพระเจ้ามีประโยชน์ต่อ ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพระเจ้าทรงประทานให้เรามีชีวิตขึ้นนะคะเราก็จะมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งมีประโยชน์สำหรับชีวิตของเรานะคะเมื่อเราจากโลกนี้ไปพูดง่ายๆบนสวรรค์พระเจ้ารับเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากแต่เรามีเป้าหมายที่ไปนะคะก็เราจะไปหาพ่อเราเนาะนี่เรามาดูข้อที่สี่ ก็บอกว่า ชาติพันธุ์หนึ่งล่วงไปและอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็มาแต่แผ่นดินโลกยัง แต่แผ่นดินโลกคงเดิมอยู่เป็นนิจนะคะปัญญาจารย์ก็สอนเราให้เห็นว่า มนุษย์มีชีวิตอยู่ ในโลกนี้เป็นเพียงชั่วคราวพระเจ้าเป็นผู้ทรงเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราไว้แล้วนะคะว่าเราจะอยู่ในโลกนี้จนกระทั่งอายุเท่าไหร่นะคะพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่า รู้รู้ วันเวลาของเรานะคะแต่เราไม่รู้เนาะเรารู้แต่ว่าวันเกิดแค่นั้นวันสิ้นอายุของเราเราไม่รู้นะคะมนุษย์ไม่มีใครรู้นี่ชีวิตของมนุษย์ก็ไม่มีอะไรแน่นอนเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องตายไปนี่รุ่นลูกรุ่นหลานก็เกิดขึ้นมาอีก เกิดมาแล้วแล้วก็ต้องตายจากไปแล้วก็จะเกิดขึ้นมาอีกอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ตายจากไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยแต่แผ่นดินโลกก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดบอกว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตกแล้วก็ไปถึงที่ซึ่ง ขึ้นมานั้น ลมพัด ไปทางใต้แล้วเวียนกลับ ไปทางเหนือลมพัดเวียนไปเวียนมาแล้วลมพัดกลับ มาตามทางเวียนของมัน แม่น้ำทั้งหลายไหลไปสู่ทะเลแต่ทะเลก็ไม่เต็ม แม่น้ำไหลไปสู่ที่ใดก็ไหลไปสู่ที่นั่นอีกนะคะ ปัญญาจารย์ก็สอนเราใน ให้เราเห็นมุมมอง มุมมองในธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะ ธรรมชาติทำงานตลอดเวลานะคะ <laughs> ก็คืออย่าง ท่านก็ยกตัวอย่างเนี่ยเช้ามาดวงอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะก็ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นทุกเช้าแล้วเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์ตกทุกเช้านะคะพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ขึ้นมาอีกนะคะก็ ดวงอาทิตย์ก็ทำงานเหมือนกันทุกๆวันนะคะก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะพูดง่ายๆทุกวันก็ทำซ้ำอยู่หน้าขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะคะนี่ลมก็เช่นเดียวกันนะคะ ลมก็ทำงานด้วยเช่นเดียวกันลมก็พัดไปพัดมาทุกวี่ทุกวันนะคะ ลมก็ไม่เคยหยุดพัด ก็จะพัดอยู่ตลอดนะคะลมก็ไม่หมด ก็คือไม่มีไม่มีวันหยุดนะลมก็จะพัดอยู่เรื่อยๆนะคะ น้ำก็เช่นเดียวกันนะคะน้ำก็ทำงานตลอดเวลา น้ำในแม่น้ำลำธารนะคะก็ไหลลงสู่ทะเลไม่มีวันหยุดพักนะคะก็ไหลอยู่เรื่อยๆนะคะทั้งวันทั้งคืน แล้วก็แม่น้ำก็ไม่มีวันแห้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีน้ำไหลอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะตลอดเวลา และน้ำก็สามารถพูดได้ง่ายว่าน้ำมันไหลน้ำไหลลงทะเลทะเลก็สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้ทะเลก็ไม่รู้จักเต็มนะคะ ทะเลก็รับน้ำได้เรื่อยๆนะคะทะเลไม่เต็มสักทีนะพูดได้ง่ายผ่านมาเป็นพันๆปีทะเลก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็และแม่น้ำ ไหลลงไปสู่ที่ใดมันก็จะไหลไปสู่ที่นั่นนะคะก็ก็จะเป็นธรรมชาติของ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะธรรมชาติก็ทำงานนะคะทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำงาน มีกำลังเรี่ยวแรงเนี่ยก็ทำซ้ำซากจำเจเนี่ยวนเวียนไปมาอยู่อย่างนั้นนะคะอาจารย์ก็พูดให้ฟังเนาะเพราะเขามีมุมมองของเขาไงว่าโอ้ทุกสิ่งก็ทำงานอยู่ตลอดเนี่ย <laughs> นี่เรามาดูข้อที่แปดกับข้อเก้าข้อที่แปดถึงข้อสิบเอ็ดนะคะ ก็บอกว่าสารพัดอยู่ทั้งหมดนะคะ คนใดๆก็พูดไม่ออกในตาก็ดูไม่อิ่มหรือหูก็ฟังไม่เต็มสิ่งที่เป็นขึ้นมาแล้วคือสิ่งที่ จะเป็นขึ้นอีกสิ่งที่ทำกันแล้ว คือสิ่งที่ต้องทำกันอีกและสิ่งมีสิ่งใดใหม่ ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีสิ่งใดใหม่โทษทีไม่มีสิ่งใดใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ มี สักสิ่งหนึ่งหรือที่เขาจะพูดได้ว่าดูซิสิ่งนี้ใหม่ สิ่งนั้นมีอยู่แล้วในสมัยก่อนเราทั้งหลาย ไม่มีการจดจำถึงสมัยก่อนและไม่มีการจดจำสิ่งหลังๆที่เกิดที่จะเกิดมา ในท่ามกลางบรรดาผู้ที่มาภายหลัง เป็นประสบการณ์ของปัญญาจารย์นะคะท่านก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังในสิ่งที่ท่านมุมมองของท่าน ปัญญาจารย์ท่านก็สอนในมุมมองของท่านว่า ไม่ว่าธรรมชาติ สิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในโลกนะคะรวมทั้งมนุษย์ด้วยก็มีความพยายามที่จะทำซ้ำซากอยู่เนี่ยทำซ้ำๆอยู่เนี่ยพระอาทิตย์ก็ขึ้นลงอยู่เนี่ยชีวิตก็จะหมุนเวียนอยู่เนี่ยแล้วมนุษย์ก็เหมือนกันก็จะเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอยู่อย่างนั้นก็ทำซ้ำซากอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้ว พูดง่ายๆว่าสารพัดก็เหนื่อยทั้งหมดนะก็พูดง่ายๆปัญญาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยมันน่าเหนื่อยเหลือเกินมันเหน็ดเหนื่อยแล้วพูดง่ายๆทำซ้ำๆแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเนี่ยที่ชีวิตก็ดูน่าเบื่อเนี่ย ดูน่าเบื่อจนพูดไม่ออกนะพูดง่ายเขาบอกว่าจนพูดไม่ออกนะก็คือมันซ้ำซากแล้วจนมันรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อจนมันมันพูดไม่ออกเนี่ย นี่ในตาก็ดูไม่อิ่มในหูก็ฟังไม่เต็มนะคะก็มีอะไร จะ คือไม่มีอะไรที่จะทำให้อิ่มใจได้นะพูดง่ายๆทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลกน่ะมันไม่สามารถที่จะให้มนุษย์อิ่มใจได้นะคะไม่ว่าทั้งธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มีชีวิตที่ทำซ้ำกันซ้ำอยู่ตลอดเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็เหมือนกับเหตุการณ์ในสมัยโบราณนะคะก็คือ คนสมัยก่อนตายไปแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่เกิดออกมาก็ลืมคนสมัยโบราณไปแล้วนะคะและในอนาคตก็เช่นเดียวกันคนสมัยปัจจุบันคนอนาคตก็จะลืมคนปัจจุบันไปแล้วพูดง่ายๆ เราลืมคนอดีตใช่ไหมคะ ก็เหมือนกันคราวนี้รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะลืมเราไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นะท่านปัญญาจารย์ก็บอกบอกว่าเพราะว่าความมนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่ได้รวบรวมการกระทำของตัวเองนะพูดง่ายๆแต่ละคนไม่เคยบันทึกไว้พูดง่ายๆเนาะ แต่ละคนพอตะเสียไปแล้วก็เสียเกิดมาเสียเสียก็ไปไม่มีใครบันทึกบันทึก พูดง่ายๆไม่มีใครเขียนรวบรวมการกระทำบันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้นะคะนี่ความสำเร็จในในอดีตไว้เนาะไม่มีใครเขียนนี่ดังนั้นสิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาภายหลัง หลายอย่างอาจดูเหมือนใหม่ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใหม่นะคะมันก็ทำซ้ำๆกันอยู่เพราะสิ่ง ในอดีตถูกลืมอย่างรวดเร็วนะคะนี้วิถีเก่าๆก็ย้อน กลับมาปรากฏให้เห็นใหม่อีกเนาะอย่างเช่นว่าเรายกตัวอย่าง อย่างเช่นแฟชั่นเหมือนกันนะเนาะพูดง่ายๆบางทีมันก็กลับมาเหมือนกับ ต้นไม้เนี่ย เมื่อมัน ต้น มันโตเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะแล้วเมื่อมันออกผลมาแล้วมันก็เหี่ยวแห้งไปแต่ไอ้ผลที่มันออกมาใหม่มันก็จะเป็นลูกใหม่ เป็นต้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆมันก็จะสับเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆนะคะมันก็เพียงแต่ว่ามันจะย้อนกลับมาปรากฏให้เห็นอีกนะคะจึงไม่มีสิ่งไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่นะคะ นี่แม้ชีวิตของเราเองก็ดูเหมือนซับซ้อนนะพูดง่ายๆไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะชีวิตก็อนิจจัง แต่ปัญญาท่านปัญญาจารย์ก็แนะนำเราเราก็บอกว่าเราว่าชีวิตของเราอนิจจังแต่เราควรจะมีความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราเราควรจะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะชีวิตของเราเป็นของขวัญจากพระเจ้านะคะพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้เรามีชีวิตเราเป็นของขวัญจากพระเจ้าเราควรจะขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะแม้จะจะระยะสั้นๆก็ตามนะแต่ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ชีวิตเรานะคะ นี่ต่อไปเรามาดูข้อสิบสองถึงสิบห้า ข้าพเจ้าปัญญาจารย์เคยเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลในกรุงเยรูซาเล็มและข้าพเจ้าตั้งใจแสวง เสาะและแสวงหาโดยสติปัญญาสิ่งที่กระทำกันใต้ ฟ้าสวรรค์ เป็นเรื่องยากลำบากซึ่งพระเจ้าประทานให้มนุษย์ ทำกันอยู่นั้นข้าพเจ้าเคยเห็นการทั้งปวงซึ่งเขากระทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ได้ดูเถิดสารพัดก็อนิจจังคือกินลมกินแล้งอะไรที่คดจะทำให้ตรงไม่ได้ และอะไรที่ขาด อยู่จะนับให้ครบ ไม่ได้นะคะก็หลายคนก็ เจาะจงว่าข้ออันนี้น่าจะเป็นกษัตริย์ซาโลมอนเขียนนะคะก็หลายคนก็มีความคิดเห็นนะพูดง่ายๆแต่เราไม่เป็นคือพูดยังไง ก็จะมีหลายคนก็บอกว่าน่าไม่ใช่นะ พูดง่ายๆว่าไม่เป็นไรแต่เราเรียนรู้นะคะเราเรียนรู้ถ้อยคำที่เขาสอนเรานะพูดง่ายๆ ทุกสิ่งที่ถ้อยคำที่อยู่ในพระคัมภีร์ให้เราเรียนรู้เอาใจใส่สิ่งนั้นก็คือชีวิตของเรานะพูดง่ายๆทำให้เรามีสติปัญญาท่านปัญญาจารย์ก็สอนเราบอกว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่แสวงหาชีวิตโดยใช้สติปัญญาสิ่งที่ท่านเห็นภายใต้ฟ้าสวรรค์ก็คือหรือว่าภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ พระเจ้าทรงเป็นผู้ครอบครองสูงสุดและพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานให้มนุษย์ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะคะเผชิญกับการขัดขวางเผชิญกับความผิดหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขความไม่แน่นอนของชีวิตได้นะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ คือพูดง่ายๆว่าพระเจ้าบงการให้เรา เป็นไปยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะ เป็นไปตามที่เราชอบใจเราต้องการไปทางนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ไปอย่างที่เราคิดแต่พระเจ้าให้เราไปอีกทางนึงเนี่ยพูดง่ายนี่มนุษย์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองได้นะคะมนุษย์ก็พยายาม พยายามที่จะ ทำตามใจตัวเองเนี่ยพูดง่ายนี่ถ้าทำตามใจตัวเองก็ไม่มีความหมายนะคะทุกอย่างพอมันทำไปด้วยแรงตัวเองแล้วมันก็รู้สึกหมดแรงมันก็เหนื่อยแล้วก็หมดหวังนะคะเพราะว่ามนุษย์กำลังดื้อดื้อกับพระเจ้าเราพูดง่ายเพราะว่ามนุษย์ก็มีความบกพร่อง มนุษย์ก็มีความบกพร่องหลายๆอย่างนะคะเพราะว่ามนุษย์ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งอนิจจังนะคะเหมือนกับการกินลมกินแล้งนะคะก็วิ่งไล่ตามลมเนาะท่านปัญญาจารย์ก็เปรียบเทียบให้เราฟัง เป็นความพยายามที่สูญเปล่านะคะยังไงก็เหมือนกับการเดินอ้อมอ่ะพระเจ้าให้เราเดินตรงไปใช่ไหมแล้วบางทีมนุษย์ก็จะเดินอ้อม ก็เป้าหมายนะก็เป้าหมายเป้าหมายที่พระเจ้าให้เราอยู่แล้วว่าต้องไปตรงนั้นใช่ไหมอย่างเช่นเราต้องไปที่กอเงี้ย พระเจ้าให้เราเดินตรงไปที่กอ แต่เราไม่ชอบอย่างนั้นเราก็เดินอ้อมไปนู่นไปจังหวัดนู้นไปประเทศนู้นกว่าจะมาที่กอก็ต้องนานเงี้ย มนุษย์ก็เหนื่อย <laughs> พูดง่ายๆนะท่านปัญญาจารย์ก็บอกว่าความพยายามของมนุษย์ก็สูญเปล่าสุดท้ายก็มาที่ ที่ที่กออยู่ดีเนี่ย ก็โดยที่ไม่มีผลตอบแทนนะคะก็คือพูดง่ายๆทำไปแล้วก็เหนื่อยก็จึงไม่มีประโยชน์ แล้วก็ เหมือนกับการ ไม่มีใครที่จะสามารถไล่จับลมได้แล้วก็เหมือนกับกินลมกินแรงนะคะก็คือไม่มีใครที่จะสามารถจะไล่จับลมได้นะก็คือความคิดของตัวเองบางทีเราก็ไล่ไม่ทันนะความคิดมันก็พาไปเนี่ย นี่พระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งไว้แล้วนะคะเหมือนกับสิ่งที่คด จะทำให้ตรงก็ไม่ได้นะพูดง่ายๆทุกสิ่งที่มันคดอยู่แล้วเช่นภูเขามันโค้งไปโค้งมาใช่ไหมเราจะให้มันตรงก็ทำไม่ได้ไง แล้วก็อะไรที่มัน ขาดอยู่นะคะจะนับให้ครบก็ไม่ได้ค่ะมันมีอยู่เท่าไหร่มันก็จะอยู่เท่านั้นเนาะนี่ดังนั้นเราจึงควรที่จะเรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่ เป็นอยู่นะคะก็คือในสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้สำหรับชีวิตของเราเราก็ควรจะยอมรับในชีวิตในสถานในรับสภาพรับสถานะในชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เราแต่ละคนไว้แล้วเนาะว่าเราจะต้องเผชิญสิ่งใดบ้างเราจะต้องเจออะไรบ้างนะคะให้เรายอมรับใน สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะนี่เรามาดู ข้อสิบหกถึงสิบแปด ปัญญาจารย์ก็บอกว่าข้าพเจ้ารำพึงว่าข้าพเจ้ามีสติปัญญามากยิ่งมากกว่าใครๆที่ครองอยู่เหนือกรุงเยรูซาเล็มมาก่อนข้าพเจ้าใจข้าพเจ้าก็ เจนจัดในสติปัญญาและความรู้อย่างยิ่งข้าพเจ้าก็ตั้งใจรู้สติปัญญารู้ความบ้าบอ และความเขลาข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าเรื่องนี้ ก็เป็น แต่กินลมกินแล้งด้วยเพราะในสติปัญญามากๆก็มีความทุกข์ระทมมาก และบุคคลที่เพิ่มความรู้ก็เพิ่มความโศกเศร้านะคะ ท่านปัญญาจารย์ก็มีความคิดมีมุมมองของท่านนะท่าน ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านมีสติปัญญาท่านเป็นคนที่ฉลาดกว่าผู้อื่นนะคะ ท่านปกครองกรุงเยรูซาเล็มนะคะ ท่านปัญญาจารย์ก็บอกว่าท่านมีความมั่นใจในสติปัญญาและความรู้ของท่านนะคะ แต่สติปัญญาและความรู้ของท่านเป็นความรู้ตามอย่างโลกนะคะก็คือเป็นความรู้ตามอย่างโลกอย่างเช่นว่า มีความท่านมีความรู้ความชำนาญในการปกครองบ้านเมืองนะพูดง่ายใช่ไหมคะแล้วก็การค้าขายทำธุรกิจทุกอย่างนะคะและเมื่อ และมีความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญในสาขาวิชาการต่างๆนะคะมนุษย์เราเรียนรู้ได้มาจาก โรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะวิชาชีพต่างๆเนาะพูดง่ายๆสถาบันต่างๆเนี่ย ความรู้นี่มีอยู่ในตัวเรานะคะเราได้ความรู้นี่มานะคะเป็นสติปัญญา เป็นความรู้อย่างโลกนะคะความรู้อย่างโลกไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความพึงพอใจนะพูดง่ายเราก็จะไม่อิ่ม กับ ไม่สามารถที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับชีวิตมนุษย์ได้นะคะแต่กลับพบกับความว่างเปล่านะคะก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะแท้จริงแล้วท่านปัญญาจารย์ก็บอกว่าเหมือนความบ้าบอและความเข่านะคะก็คือความคิดที่โง่เขลาแล้วก็ความสนุกสนานไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยท่านก็บอกเนี่ยค่ะจึงไม่ได้รับความสมหวังก็คือไม่อิ่มในวิชาการความรู้ที่เราเรียนมาจากสถาบันอะไรก็ตามนะพูดง่ายแต่มันก็ยังอยากจะเรียนอยู่มันก็ยังไม่อิ่มนะคะแต่มันมีความหิวกระหาย อย่างหนึ่งอ่ะ มันก็คณิตวิชาความรู้ที่เรียนมาจากโรงเรียนมันก็เหมือนกับการกินลมกินแล้ง ก็คือไม่ได้รับการบรรเทาความทุกข์ในจิตใจนะคะก็คือเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมคะวิชาความรู้ต่างๆมันไม่สามารถที่จะช่วยเราได้คุณครับ เอ๊ะทำยังไงที่ใจเราจะสงบลงเนี่ยมันจะมีวิชาไหนสอนเรา ให้ใจมันนิ่งๆสงบลงอ่ะบางทีมันก็เล่าร้อนอะไรก็ไม่รู้ มีความทุกข์อยู่ในจิตใจนะคะก็ ไม่สามารถที่วิชาที่เราเรียนมาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ส่วนมากวิชาก็จะเน้นไปตามวิชาชีพเนาะเราต้องการทำวิชาอย่างเช่นจะเป็นพยาบาลหรือว่าจะเป็นครูก็ต้องเป็นครูวิชาเอกอะไรเอกอังกฤษเอกภาษาไทยอะไรเงี้ยก็ต้องเน้นหนักไปทางวิชาชีพเลี้ยงตัวเองนะคะ แล้วก็เมื่อเรียนยิ่งยิ่งเรียนเพิ่มขึ้นก็กลับเพิ่มความทุกข์ระทมเนี่ยและความโศกเศร้ามากยิ่งขึ้นนะคะก็สติปัญญาฝ่ายโลกเราพูดง่ายยิ่งเรียนสูงก็ยิ่งรับภาระหนักนะก็คือ มีต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นนะพูดง่ายๆบางที ตัวเองก็ไม่ไม่มีสันติสุขนะคะ แล้วก็ปัญญา ปัญญาอย่างโลกนี้ ไม่ใช่เป็นเป็นปัญญาที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงของเราปัญญาที่แท้จริงของเราก็มาจากเบื้องบนนะคะมาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานให้กับผู้ที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนะคะผู้ที่กลับใจในพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์เราได้รับสติปัญญานี้นะคะโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เราได้ฟังคำเทศนาอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะว่าสติปัญญาของพระเจ้าทำให้เรามีชีวิตนะคะให้เราให้มีเรามีสติปัญญาจากเบื้องบนนะสติปัญญาของพระเจ้า สติปัญญาของพระเจ้าก็เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากถ้อยคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะทำให้เรามีชีวิตชีวิตของเรามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะเราไม่อนิจจังไปตามตามอย่างโลกแต่เรามีชีวิตที่ไปตามเป้าหมายนะคะขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆและทุกคนในครอบครัวในทุกย่างก้าว